สวัสดีค่ะทุกคน พิมมี่กลับมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอ่าน เรียนรู้เกี่ยวกับ ป้ายลดราคาต่างๆ ตามร้านค้านะคะ ที่เราเห็นตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ โดยประมาณที่พิมพ์รวบรวมมาให้นะคะ จะประมาณนี้ไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ ป้ายแรกนะคะที่เราก็น่าจะคุ้นเคยกันตามข้างทางหรือว่าตาม เวลามีเซลล์อย่างนี้ก็จะเจอแบบนี้เยอะๆนะคะ เขียนว่า Opruiming Opruiming แปลว่าลดล้างสต็อกนะคะ ก็คือลดแบบ ลดเยอะ แต่ป้ายต่อไปอันนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะคะ Uitverkoop Uitverkoop แปลว่าลดราคานะคะ ก็จะมีป้ายติดตามร้านค้าหรือว่าตามตัวสินค้านะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเขียนว่า Special Price Special Price ก็คือราคาพิเศษ อาจจะแพงเป็นพิเศษก็เป็นได้นะคะ แล้วก็อันต่อไปค่ะ 50% Korting ก็คือลดราคา 50% Korting นี่แปลว่า ลดราคานะคะ Korting ก็คือแปลว่าลดราคา ก็บางทีก็จะมีอาจ 70% 80% 20% แล้วแต่ตามป้ายดูเอานะคะ แล้วก็นี่ที่แบบว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะจะมีแบบนี้บ่อยๆ ซื้อ 2 แล้วก็ plus 1 gratis gratis แปลว่าฟรีนะคะ ก็คือซื้อ 2 แล้วได้เพิ่มอีก 1 ก็คือเหมือนซื้อ 3 ในราคา 2 พิมพ์จะพูดให้งงทำไม ตัวอย่างป้ายนะคะก็จะคล้ายๆประมาณนี้นะคะ อันนี้คือที่ De Leijs นะคะ พิมพ์ชอบไปช้อปปิ้งที่ De Leijs ก็คืออันเนี้ย promo ก็คือจะเป็นเขาจะเรียกว่าโปรโมชั่นแบบสินค้าโปรโมชั่นก็จะจัดไว้ประมาณนี้ โปรโมชั่นเนี่ยมีจัดทุกเทศกาลเลยนะคะ ไม่ว่าจะ <laughs> ปีใหม่หรือใดๆก็ตามนะคะ ส่วนนี้ก็คือจะเป็น De Leijs อีกเหมือนกันนะคะ พิมพ์ชอบช็อปที่ De Leijs ก็เลยได้ถ่ายมา De Leijs เยอะ เขาเขียนว่า Kleine Leeuw Kleine Prijs แปลว่าถ้าเห็นสิงโตตัวเล็กๆเนี่ยก็คือ แบบว่า Kleine แปลว่าเล็กนะคะ ก็คือ Prijs ก็คือเล็กด้วยอะไรประมาณนี้แบบเป็นโปรโมชั่นของห้างนี้นะคะ แล้ววันที่พิมพ์มีโอกาสถ่ายมาเนี่ยก็คือแบบของเอเชียนะคะลดราคาดูสิ เป็นแบบว่าเครื่องปรุงนะคะ กะทิหรือว่าแบบ เครื่องเขาเรียกอะไรอะพริกแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะของไทยนะคะ ที่ Delhaize มีเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ลดราคาอยู่ด้วย แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเขาจะลดราคาเฉพาะคนที่มีเป็นสมาชิกนะคะ ซึ่งการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนก็คือขอสมัครที่ร้านได้เลยนะคะ ซึ่งสมัครสมาชิกมันก็จะได้ point ได้นู่นได้นั่นได้นี่ได้แบบลดราคา ซึ่งแบบ มันโอจริงนะ พิมพ์ชอบ อย่างอันเนี้ยนะคะก็คือเป็นแบบพวก fish ก็คือปลาอาหารทะเลหรือใดๆเงี้ยก็คือจะลดราคา 10%ตลอดสำหรับคนที่มีบัตร สมาชิกนะคะ ดีมากพิมพ์ชอบทานปลาที่นี่ แต่ว่าใดๆเขาบอกว่า Delhaize เนี่ยเป็นห้างที่ขาย ของแพงที่สุดนะคะในเบลเยียมเออพิมพ์ก็เห็นด้วยจริงๆก็แพงจริงๆแหละ แต่ก็ มันก็เลี่ยงไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านก็เลยซื้อที่นี่นะคะ โอเค เอาละค่ะ พูดเรื่องลดราคามันก็จะยืดยาวมาก ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับการซื้อของนะคะ kopen ก็คือซื้อนะคะ kopen แล้วก็ขาย verkopen verkopen นะคะ แปลว่าขาย แล้วก็ geven geven ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ give นะคะ geven แปลว่าให้ ส่วนรับหรือว่าได้รับนะคะ krijgen krijgen มันจะคล้ายๆ kijken ที่แปลว่าดูนะคะ แต่ว่ามันจะคนละคำกันนะคะ คล้ายๆกัน โอเค ถ้าเราไปซื้อของเราก็ต้องมีการจ่ายนะคะ จ่ายเรียกว่า betalen betalen จ่าย ค่ะสำหรับทุกคนนะคะ ที่เวลาซื้อของนะคะ พวกโปรโมชั่นหรือใดๆอย่างเงี้ยเราต้องพยายามสังเกต สลิป ที่จ่ายเงินให้ดีนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลา ไปจ่ายเงินกับตรงตัวป้ายเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ตรงกันนะคะ แต่ว่าเราสามารถแย้งได้นะคะ พิมพ์ทำประจำเลยเพราะว่าบางทีเขาก็ระบบเขายังไม่เรียบร้อยหรือว่าแบบในระบบแคชเชียร์กับป้ายที่เอามาเนี่ยก็ยังไม่ตรงกันเลยแต่เราสามารถแย้งได้นะคะ เขาก็จะลดราคาให้ตามป้ายหรือว่าเราพยายามอ่านดีๆ หรือถามเขาอีกครั้งว่าฉันเข้าใจถูกใช่ไหมว่าเสื้อนี้2อันแล้วได้อันนี้อีกอันนึงแบบในแบบ ของแบบประเภทเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่พิมพ์จะถ่ายตรงโปรโมชั่นตรงนั้นไปให้เขาดูด้วยว่าอ๋อมันประมาณนี้นะอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้สามารถแย้งได้ตลอดเลยนะคะ และการช้อปปิ้งนะคะก็เป็นการฝึกภาษาอย่างหนึ่งของพิมพ์นะคะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านพิมพ์ไม่ได้ใช้ภาษาดัตช์ค่ะทุกคนพิมพ์ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ดังนั้นแล้วเวลาพิมพ์ไปช้อปปิ้ง พิมพ์จะได้ใช้ภาษาดัตช์ที่งูงูปลาปลาหมาหมาแมวแมวของพิมพ์นี่แหละค่ะ แต่ว่ามันได้ใช้ทุกคนแล้วมันก็ได้รู้ว่าเฮ้ยเราพูดได้ เขาเข้าใจเราแล้วก็เราได้ในสิ่งที่เราต้องการโดยใช้ภาษาดัตช์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ความสนุกแล้วก็เป็นการฝึกฝนไปด้วยในตัวนะคะ ได้ทั้งการอ่านนะคะ แล้วก็การพูดคุยด้วยนะคะ ได้ฝึก accent ของเรานะคะ ถึงแม้ว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าแบบ perfect แต่ว่ามันใช้ได้แล้วก็ทำให้เรามีความมั่นใจที่จะพูดด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ มั่นใจที่จะกล้าพูดกล้าฝึกนะคะ ออกไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมนะคะ และติดตามยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะ สวัสดีค่ะ